สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมโบรขึ้นกันก็จะมาบรรยาย รีเพลย์ของ World of Warship กันนะครับ ในคราวนี้เรามาดู เป็น replay ที่ผมเล่นใน เรือ Destroyer นะฮะ เป็นเรือ Samson เป็นเรือ อเมริกันระดับ2นะฮะ ก็คือพวกเรือ Destroyer เนี่ยฮะก็เหมือนกับรถถังคันเล็กของ World of Tank ฮะ ก็ขนาดค่อนข้างเล็กสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างว่องไวแล้วก็ เลี้ยวโค้งได้ง่ายดายนะ ก็คือว่า ส่วนใหญ่นะฮะก็ผมจะชอบโหลดกระสุน ระเบิดมากกว่ากระสุนเจาะเกราะนะฮะ ก็เพราะว่า ไอ้พวก ศัตรูที่จะสู้กันนะฮะส่วนใหญ่จะเป็น Destroyer หรือว่าเป็น Cruiser มากกว่าเป็น Man battleship นะฮะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วก็ยิงกระสุนระเบิดนะฮะ ก็ค่อนข้างจะ work กว่า แล้วก็ความเสียหายส่วนใหญ่นะฮะจะมาจากตอร์ปิโดของเราเท่านั้นนะ เพราะว่าปืนค่อนข้างเล็กแต่ว่าเรามีตอร์ปิโดค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ในเรือลำนี้ฮะบรรจุตอร์ปิโดได้8ลูกนะฮะ ก็ฝั่งละ ยิงได้4ลูกนะทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็ใช้เวลา reload ก็ไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันประมาณเท่าไหร่จริงๆก็ตอนนี้เราก็ ส่วนใหญ่แล้วตอนผมเล่น Destroyer ฮะชอบเข้าไปในแผนที่ที่ ตรงกลางๆนะฮะเพราะว่ามันจะมีที่หลบค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่แล้วการสู้กับเรือ Destroyer นะฮะ จะสู้กันในระยะประชิดนะ ส่วนอย่างที่เห็นนะก็คือ Destroyer นี่ มีความสามารถในการพรางตัวค่อนข้างสูงนะ เราเห็นฝั่งศัตรูแล้วฝั่งศัตรูยังไม่ยิงตอบกลับมาเลย ก็แสดงว่าเขายังตรวจพบเราไม่เห็นนะฮะ ก็บางทีท่านก็อาจจะเห็นควันข้างหน้านะฮะ ก็อาจจะสงสัยว่าเป็นอะไรนั่นก็คือความสามารถพิเศษของ Destroyer ฮะ เรือที่ผมขับก็สามารถทำได้ก็คือสามารถ เปิดกลุ่มควันได้นะฮะ ก็ในกลุ่มควันนี้เราสามารถซ่อนตัวอยู่ในนั้นได้ ถ้าหากเราไม่ยิงกระสุนนะฮะถ้าเกิดเรายิงเราก็จะถูกพบตัวทันที ก็เหมาะในการเข้าระยะเข้าใกล้ประชิดนะฮะแล้วก็ยิงตอร์ปิโดฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเรายิงตอร์ปิโดแล้วศัตรูไม่สามารถมองเห็นเราได้ถ้าเกิดอยู่ในควันนะฮะ ก็ควรใช้อะไรประมาณนี้ ก็นี่ฮะคือตอร์ปิโดของเรา ก็ยิงระยะไกลขนาดนั้นก็ คงจะไม่โดนนะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการยิงขู่เท่านั้น แล้วก็เป็นการบังคับให้เขาขับไปทางใดทางหนึ่ง อะไรประมาณนี้ฮะ แต่ถ้าเกิดโชคดีเขามองไม่ทันก็อาจจะโดนได้นะ อันนี้เขารู้สึกว่าจะเลี้ยวซ้ายก่อนนะ ก็เลยยิงไม่โดน แล้วเนี่ยฮะเขายิงสวนกลับมาเขาก็ยิงไม่โดนเพราะว่าผมคอยเลี้ยวซิกแซกไปเรื่อยๆ และตอนนี้ฮะ ก็มีเกาะ คอยหลบทางให้แล้ว ก็จะไปเจอกันอีกฝั่งหนึ่ง ก็เข้า
The enemy team has taken the lead.
ระยะประชิดแล้วฮะ เป็นระยะที่เหมาะในการยิงตอร์ปิโดอย่างมาก ตอนนี้ผมก็ไม่เห็นเขาแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เปิด smoke screen เลย ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาจะมองไม่เห็นนะ เพราะผมอุตส่าห์ซ่อนใน smoke screen แล้ว แต่เนี่ยเขาก็ยิงโดนเหมือนกัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเหมือนกัน ผมก็ไม่ได้ยิงสวนนะ แต่เขาก็ยังยิงกลับมาได้ แต่นี่ฮะ ระยะขนาดนี้เหมาะในการยิงตอร์ปิโดมากนะฮะ ก็แค่ตอร์ปิโด2ลูกนะ เนี่ยทำลายเขาได้แล้ว ก็ถือว่าอันตรายมากนะฮะ Destroyer ในระยะประชิดประมาณนี้ แล้วก็ยังมีข้อเสียเหมือนกันนะฮะ ก็คือ เกราะของเขาค่อนข้างบางมากนะฮะ แล้วก็เลือดก็มีไม่เยอะมาก ถ้าเกิดโดนพวก cruiser นี่ยิงสวนกลับ แล้วก็ยิงโดนนะฮะ ก็ จะเสียหายอย่างมากเลย นี่ฮะ โดนแค่นัดเดียว แค่ยิงชุดเดียวนะฮะ เลือดลดไป1ใน4แล้ว ตอนนี้ผมก็ตกใจเหมือนกันนะ ก็พยายามเลี้ยวซิกแซก พยายามไม่ให้เขายิงได้ฮะ นี่ฮะ เลือดลดไปแล้ว1ใน3 แต่เนี่ยฮะ เขาซ่อนไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะแล้ว ผมเห็นโอกาสดีฮะ ก็พยายามเข้าไปหาอีกฝั่งหนึ่งเลย จะอยู่ในระยะยิงตอร์ปิโดได้นะฮะ แต่ว่าผมก็เพิ่งเคยเล่น Destroyer ครั้งนี้เป็นครั้งที่3เหมือนกัน ก็ยังไม่แน่ใจว่า ถึงความทนทานของคันนี้จริงๆนะ เนี่ย แค่ชุดเดียวก็เล่นซะตายทันทีเลยฮะ ทีนี้ฮะระยะขนาดนี้ก็ตอร์ปิโดโดนแน่ 100% ฮะ ก็โดนเข้าไป4ลูกจังๆฮะ ทำลายเขาได้เลย
We've destroyed an enemy cruiser.
ก็ Destroyer คันเดียวสามารถทำลาย Cruiser ได้2คันฮะ ก็ถือว่าโอเค แต่เสียดายอยู่ แบบนี้ก็ยังแพ้อยู่ดีนะฮะ ก็ เสียดายอยู่ ก็นี่ฮะคือ Destroyer มีหน้าที่ต่อสู้ระยะประชิดฮะ คอยหลบลูกกระสุนแล้วก็เข้าใกล้ไปชิดคอย ชี้เป้าให้เรือพวก Main Battleship นะฮะที่อยู่กลางออกไปคอยยิงพวก cruiser อะไรนี้ให้ และถ้าเกิดได้โอกาสก็เข้าไปชิด cruiser โดยเฉพาะตอนที่เขา ไม่สนใจเรานะฮะตะกี้เขาเห็นเราเต็มๆเลยก็เลยโดนยิง ล่วงมาอย่างนี้ฮะ ยิงล่วงอย่างนี้ยิงจมสิ ก็ประมาณนี้ฮะคือ Destroyer วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ